ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผู้ผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมานะครับ รีวิวดาบนะครับ ดาบจีนนะครับ นี่ครับ ดาบของนักรบชาวจีนสมัยก่อนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดไม่เก่งหรือว่ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ รับชมคลิปนี้เพื่อความสนุกนะครับ โอเค ไปดูเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นดาบซามูไรนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดาบซามูไรนะครับพูดผิดนะครับ เป็นดาบจีนนะครับ เป็นดาบของนักรบชาวจีนสมัยก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นดาบนักรบชาวจีนสมัยก่อนนะครับ นี่ภาษาจีนนะครับ เห็นไหมครับ ภาษาจีนนะครับ นี่ก็จะทำมาจากสีทองนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กแท้นะครับ มีลายด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้มีลายเหมือนกันนะครับ ตรงที่จับนะครับ ที่จับดาบนะครับ ก็ไม่ต้องสนสนใจเสียงรถนะครับ ของบ้านของคนอื่นนะครับ นี่ครับ เป็นดาบนะครับ นี่ครับ ที่จับนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้คือปอกดาบนะครับ ปอกดาบนะครับ นี่ครับ ปอกดาบจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้จะมีรูนะครับ ไว้ดูดาบข้างในได้นะครับ ครับ เป็นลายด้วยนะครับ ลาย นี่ครับภาษาจีนนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ใส่ดาบนะครับ ที่เก็บดาบนะครับ ปอกดาบนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับดาบนะครับใส่เลยนะครับ ก็ได้อย่างนี้นะครับนี่ครับดาบอย่างนี้ ดาบชาวจีนนะเป็นดาบนักรบสมัยก่อนนะครับ ที่เราจะมารีวิวนะรีวิวรีวิวในวันนี้ก็คือนะครับดาบนะครับดาบของชาวจีนสมัยก่อนนะครับ สวยไหมครับ สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าร้านของเล่นนะครับ หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับถ้าใครอยากซื้อก็ไปหาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าหรือ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับจะมีขายนะครับหรือว่าร้านของเล่นก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็แค่จะมานะครับรีวิวนะครับดาบ นักรบของนักรบชาวจีนสมัยก่อนนะครับ เป็นคลิปนะครับว่างๆนะครับที่ ไม่ได้เล่นเกมนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมานะครับเล่นเกมนะครับเกม Minecraft นะครับไปรอดูกันได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มันจะมารีวิวดาบเฉยๆนะครับ นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าคอมเมนต์ได้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับอย่าลืมดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ